กันในเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำแบ่งปันตอนเช้านะครับ จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า เอเมนครับ ขออีกครั้งจึงชื่นชมจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า เอเมน เช้านี้ให้เรายืนขึ้นอธิษฐาน ถวายเกียรติพระเจ้าร่วมกันนะครับ เพราะว่าพระคัมภีร์บอกเราทุกๆคนนะครับว่า อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆแต่ จงทูล ขอกับพระผู้เป็นเจ้าของเรา บอกในสิ่งที่เรากังวลกระวายใจกับพระเจ้าของเรา ทุกๆเรื่องเราจะมีพระเจ้าคอยรับฟัง เรื่องราวของเราเอเมนนะครับพี่น้อง วันนี้เราจึง ลงกันร้องสรรเสริญพระเจ้าของเราครับ ฮาเลลูยาพระเจ้า พระองค์เจ้าข้า ขอบคุณที่พระองค์ทรงตั้งวันนี้ไว้ ให้เราทั้งหลายเข้ามานมัสการพระองค์ ให้เราได้เข้ามาพักสงบ อยู่ภายภายในพระนิเวศของพระองค์ ขอบคุณที่พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง เป็นเจ้าชีวิตของเรา โดยพระคุณของพระองค์แล้ว เราจึงพบสิ่งดีๆ ความรักที่ดีที่พระองค์ทรงประทานให้ เราจึงไม่หวั่นไหว ไม่ว่าเราจะเผชิญกับสิ่งใด แต่เราจะฝากทุกสิ่งไว้ในกับพระองค์ เราจะเดินไปด้วยความหวังอยู่ในพระองค์เสมอ ฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้า เมื่อเราอธิษฐานกับพระองค์เราเชื่อว่าพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานของเราอยู่ ให้วันนี้เราได้ร้องเพลง นมัสการพระองค์ด้วยสุดหัวใจของเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะ ฮาเลลูยา อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้ให้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่าง ด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซู จะทรงประทาน สันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ฮาเลลูยา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าผจญ ทุกๆอย่าง ในความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ ฮาเลลูยาให้เราฝากทุกสิ่งไว้กับพระเจ้าของเรา อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้ให้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่าง ด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซูจะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลาบอกพระเจ้าว่าเราเผชิญทุกสิ่งได้ด้วยพระองค์ ข้าเผชิญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่าง ด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าเผชิญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอข้าผจญทุกสิ่ง ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าเผชิญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์ เสมอ เอเมน ฮาเลลูยาเราจะยินดีและสุขใจในทางของ พระเจ้าของเราเอเมนไหมครับพี่น้อง
เอเมน
เพราะว่าเราจะเดินอยู่ในทางของพระองค์ทุกๆเวลาในชีวิตของเราเอเมนไหมครับ
เอเมน
เราจะเดินไปกับพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดีในชีวิตของเราเอเมนไหมครับ
เอเมน
ให้เราร้องเพลงนี้ร่วมกันครับ จะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้มีพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ อ่ะ
เราจะเดินในทางของพระเยซู
ฮาเลลูยา เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเราชีวิตของเรา ยามเมื่อมีปัญหาพระองค์บรรเทาอ่ะทรงบรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุขเอเมน เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้มีพายุแรงไม่เคยหวั่นไหวไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเย ซูเราจะเดินในทาง เราจะเดินในทางของพระเยซูของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามเมื่อมีปัญหาพระองค์บรรเทาทรงบรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุขเอเมนสุดใจของเรา เราจะเป็นนางนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้มีพายุแรงไม่เคยหวั่นไหวไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซูให้เราเป็นดังนกอินทรี เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้มีพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซูเอเมน เราจะเดินในทางของพระเยซู เราจะเดินในทางของพระเยซูเอเมน เราจะเดินในทางของพระเจ้าทุกๆเวลาในชีวิต
เอเมน
จากดวงใจไปทั้งโลกาข้าประกาศพระนามสรรเสริญพระองค์พระเยซู พระเยซู หนึ่งนามเดียว หนึ่งนามเดียวชนะความตายผู้ยกบาปมากมายให้คนทุกคนพระเยซู พระเยซู ข้าจะร้องออกพระนามและเก่งข้าพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเย ซูเป็นพระเจ้า ผู้ครอบครองสวรรค์โลกาพระองค์คือราชาแห่งนิรันดร์กาลพระเยซู พระเยซู หนึ่งทางเดียวถึงพระบิดาผู้ทรงไถ่เรามาจากความมืดมนพระเยซู นามนั้นคือ พระเยซูเอเมน ข้าจะร้องออกพระนามและเก่งคำพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซูข้าจะร้องออกพระนามและเก่งคำพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ ข้าจะร้องออกพระนามและเก่งคำพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิตเปลี่ยนดวงใจ พระเยซูพระเยซูพระเยซูข้าจะร้องออกพระนามและเก่งคำพระองค์ผู้ยิ่งใหญ่มอบชีวิต พระเยซูพระเยซูพระเยซู พระเยซูพระเยซูพระเยซู พระเยซูพระเยซูพระเยซูเป็นพระเจ้า โอ้โห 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 พระเจ้าเอเมนเราจะร้องออกว่านามพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของเราเอเมนนะครับพี่น้อง
เอเมน
พระองค์คือพระเจ้าองค์เดียว เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ในชีวิตของเรา
เอเมน
ไม่มีพระนามใดยิ่งใหญ่เกินกว่า พระนามของพระองค์ ผู้ทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา ทรงเป็นความปรารถนาแห่งจิตใจของเรา เมื่อเรา ร้องทูลต่อพระองค์พระองค์ไม่เคยอยู่ไกล ทรงอยู่ใกล้ ทรงเป็นโล่กำบังในชีวิตของเราเสมอ เวลานี้อยากให้ทุกคน หลับตาลงอธิษฐานกับพระเจ้าของเรา เอาหัวใจของเรา ที่จะมอบถวาย ทั้งชีวิต ให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา แสวงหาพระเจ้าของเราได้สุดหัวใจ ฮาเลลูยา จิตวิญญาณ ข้ากระหาย พระเจ้าดุจดังกวางน้อย กระหายหา น้ำ ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยาก สรรเสริญ พระองค์ ทรงเป็นโลกกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เดียว ที่ข้ารักเธอทู ทรงเป็นความ ปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยาก สรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยา ข้าต้องการพระองค์กว่า เงินทองพระองค์เท่านั้ น ให้ข้าอิ่มใจ พระองค์เดียวทรงประทาน ความยินดีและทรงเป็น ที่รัก ของข้า ทรงเป็นโลก ทรงเป็นโลกกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เดียว ที่ข้ารักเธอทู ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นเพื่อนและพี่ชาย ที่รักทั้งทรงเป็นองค์ราชาเกียงไกร ข้ารักพระองค์ยิ่งกว่า ผู้ใดมากยิ่งกว่าสิ่ง ใดใน โลกาพระองค์ทรงเป็นโลก ทรงเป็นโลกกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เดียวที่ข้ารักเธอทู ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญ พระองค์พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นหนึ่งในชีวิตของเรา เข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรัก ของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ ชิดพระองค์
ข้าอยากสรรเสริญ นมัส การ ข้าเข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระองค์
โอ้พระเจ้าขอทรงอยู่กับเราในที่แห่งนี้ด้วยพระองค์เจ้าค่ะ
โปรดนำข้าใกล้
และเราจะได้พบพระองค์ในวันนี้
ชิดพระ องค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัส กา
ให้เราได้พบพระองค์ด้วยพระองค์เจ้าค่ะ
ร ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริ
เอเมนฮาเลลูยา
ญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง
ฮาเลลูยา
เป็นเจ้าชีวิต ของข้า
เอเมน ขอทรงเข้ามาเป็นหนึ่งในชีวิตของเรา ข้าเข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระองค์โปรดนำเราใกล้พระองค์ด้วยพระองค์เจ้าค่ะ ข้าใกล้ ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัสการ ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์ การสรรเสริญขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้า ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิต ของข้า โอ้พระเจ้าวันนี้ให้เราได้พบกับพระองค์ ให้เราได้ยินเสียงที่พระองค์ตรัสกับเราด้วยพระองค์ เราบอกหอบใจที่บอบช้ำของเราเข้ามานมัสการพระองค์ด้วยสุดหัวใจของเรา ขอสัมผัสความรักที่แท้จริงของพระองค์ในเช้าวันนี้ด้วยพระองค์เจ้าค่ะ ทุกหัวใจที่นี่จะได้รับการฟื้นฟูด้วยความรักของพระองค์ ให้ข้าได้พบพระองค์
ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์ การสรรเสริญ
ฮาเลลูยา
ขอให้ข้าได้รักพระองค์
ด้วยสุดหัวใจของเรา
ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิต
ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิต ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตให้พระองค์เป็นหนึ่ง ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิต ของข้า เอเมน ขอทรงเป็นหนึ่งในชีวิตของเรา ขอทรงเป็นเจ้าชีวิตของเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราขอสรรเสริญพระองค์ด้วยสุดหัวใจของเรา ขอฝากทุกสิ่งมอบไว้ให้กับพระองค์ เอเมนฮาเลลูยาตบมือถวายเกียรติพระเจ้าร่วมกันครับ
เอเมนค่ะพี่น้องเราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้แล้วก็ทีมนมัสการด้วยนะคะ พี่น้องคะก่อนที่เรานั้นจะเข้าสู่พิธีมหาสนิทนะคะ อยากจะให้พี่น้องนั้นทำจิตใจของเรานั้นให้สงบ แล้วก็เตรียมพร้อม